หมดอนาคตแล้วสำหรับแซ็ก อดีตนักร้องดังยุค เก้าสิบ ถูกปปส.เข้าจับกุม หลังโป๊ะแตกไลน์สั่งยาไอซ์ขณะเจ้าหน้าที่กำลังจับกุมคนขาย
อ่ามันตรงพี่เนาะพี่ก็มีสิทธิ์
ทดสอบก่อนนะว่าสิทธิ์ของที่ที่รับหน่อย
แบงค์เคโทรศัพท์ มันมีรูปเจ้าที่
นะฮะ
แล้วก็
เป็นเป็นขั้นตอนตามกฎหมายเนาะ
เพราะว่ามันเป็นขั้นตอน
จะได้แจ้งข้อหาและแจ้งสิทธิ์
นะฮะ
ว่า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 มันคือยาเสพติดจริงอะพี่
โดยเลขาธิการปปส.พร้อมด้วยผอ.สำนักงานปราบปรามยาเสพติดของปปส.แถลงว่าเป็นคดีที่ทางการจีนออกหมายจับคนไทยสองคนจัดหาลำเลียงยาเสพติดจากประเทศไทยไปยังประเทศจีน จากนั้นปปส.สืบสวนและเข้าจับกุมผู้ต้องหาในคอนโดแห่งหนึ่งย่านรัชดาพร้อมกับของกลางเป็นไอซ์สีทอง สีพิงโก และเอ็กซ์ตาซีซุกซ่อนอยู่ในกล่องเครื่องสำอางขณะเตรียมจัดส่งผ่าน เดลิเวอรี่ ให้กับลูกค้าระหว่างนั้นเอง อดีตนักร้องแชทมาพอดี
ระหว่างที่เรามีการสอบปากคำอยู่นั้นน่ะมีไลน์เข้ามานะครับว่าจะมีการสั่งซื้อให้ไปส่งยาเสพติดประเภทไอซ์ให้นะครับซึ่งซึ่งซึ่งตอนแรกเนี่ยเราไม่ทราบหรอกว่า คนสั่งคือใครเราก็ดำเนินการขยายผลจนกระทั่งนำมาส่งกับ ชายคนหนึ่งนะครับซึ่งหลังจากที่เราตรวจสอบแล้วเนี่ยก็เป็น นักร้อง ยุคไม่ใช่ยุคปัจจุบันนะครับคือดังมาสักพักหนึ่งละนานแล้วนะครับชื่อแซ็กนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากที่เรา ดำเนินการ ขยายผลดูต่อณปัจจุบันเนี่ยเราสืบทราบว่ายังมี กลุ่มนักร้องดารานะครับที่ สั่งซื้อ ยาเสพติดจากผู้ต้องหาผู้หญิงคนนี้อยู่ซึ่งตอนนี้เรารู้ข้อมูลเกือบทั้งหมดแล้ว
ครับอ่า
สักครู่นะพี่
นี่นะพี่ครับ น้ำยาไปโดนแล้วแล้วเป็นสดเป็นสีตามนี้นะครับ นี่นะครับ โอเค
เป็นยาเสพติด
อ่าเดี๋ยว
เป็นสีครับ
ถือ
ไม่ถือได้ไหมพี่ผมผมไม่อยากให้มันเป็น
อ่ะพี่พี่ดูอ่ะพี่
ไม่
พี่พี่ครับ
อ่านี่นะฮะ
เป็นยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งนะครับพี่นะเป็นสี
โดยที่พี่อยู่ในซองนี้นะครับ
ที่พี่รับ รับมาจากโอปอใช่ไหมครับเมื่อกี้
ครับครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ